สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้เราก็จะมาเปิดร้านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแม่นกนะคะนี่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะนี่ เข้ามาก็จะเป็นร้านน้ำพริกนะคะนี่กับร้านน้องเมเด้นะคะก็เป็นน้ำพริกนะคะ นี่นะคะ ก็ร้านเมเด้ด้วยนะคะนี่ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในร้านแล้วนะคะมาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ เราก็จะเข้ามาถึงแล้วก็จะทำความสะอาดต่อนะคะ เอฟ ซี นะวันนี้นะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะเดี๋ยวผู้จัดการร้านเข้ามาเจอยังไม่ทำความสะอาด อ้าวน้ำไหลออกมาจากไหน ใส่ไม่ถูกเหรอ ใส่ไม่ถูกรู น้ำไหลออกมา ค่ะ เจอค่ะ
ซิลิโคน สีขาว
นี่มันต้องอยู่ตรงนี้
ซิลิโคนสี เราไป เราไป แล้วก็ ยาแนวยาแนวนี้เราเราทำ เอาสีขาว
เราก็เลยไม่รู้ว่าน้ำมันหยดตรงไหน ตรงนี้แน่นอนเลย ตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ
ตกลงว่าเราไป เพราะว่าทำงานแล้ว เดี๋ยวใช้ซิลิโคนปาด ปาดแล้วก็ลงสี ได้เลย สีก็ลงด้วยสีขาวแล้วก็ตามด้วยสี
เราก็จะจับร้านอีกนะคะ เอฟ ซี นะคะ
นะเพราะว่า
มาแล้วนะคะมาแล้ว
น้ำใส่น้ำแข็ง น้องมุกก็เมื่อวานก็ด่า เราลงชวนพี่ทุย พี่ทุย พี่ทุยบอก เมื่อวานน้องลูกสาว
สายหม้อนี้หาให้ด้วยอยู่ไหนสายหม้อกระทะนี่นะ เก็บออกไปเมื่อวานหาไม่เจอ
ก็บอกว่าอยู่ในกระทะ ต้มแต่เมื่อคืนแล้วฟัง
พี่ทุย
พูด
อ๋อ ปิดเทอมเลยนะ ยัง ตอนนี้วันหยุด ต้องเปิดเทอมใหม่
เราก็จัดร้านนะคะเรามีของแปลกใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะคะคือเรามีตู้เย็นนะคะนี่นะคะตู้เย็นแช่น้ำพริกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะนี่ ตู้เย็น แม่นกจัดให้นะคะนี่ โอ้เย็นจังเลยนะคะ เอฟ ซี ว้าวเย็นมากเลย เราก็มีตู้เย็นใหญ่ อันนึงนะคะนี่ มีตู้เย็นนะคะสำหรับน้ำพริกนะคะ นี่นะคะเราจะมีน้ำพริกแช่เย็นไว้ให้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ น้ำพริกจะไม่มีสารกันบูดนะคะน้ำพริกนี้ปลอดสารกันบูด มันมีอายุ นะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเดี๋ยวผู้จัดการร้านมาเจอนะคะ ผู้จัดการร้านยังไม่มาเอา ไข่เด้งมาอีกแล้ว เดี๋ยว เราต้องทำงานให้เรียบร้อยก่อนผู้จัดการร้านจะเข้ามานะคะ เยี่ยมแล้ว สดใสนะคะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ มีน้ำพริกนะคะมีหมูหยองมี มีหมูหยองนะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะเป็นกระปุกนะคะแล้วก็มีหมูหวานนะคะมีน้ำพริกเราจะโชว์แค่นี้นะคะเวลาเราขายเราก็จะเอาในตู้เย็นให้นะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็มีปลา เพิ่มนะคะนี่ กรอบปลากรอบนะคะ อร่อยนะคะมีสองแบบนะคะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีปลากรอบเพิ่มขึ้นมานะคะ โอ้ยหัวทิ่มนี่นะครับมีปลากรอบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสองอย่างนะคะจากแล้วก็มีหมูหวานนะคะ แล้วเราก็จะมีหมูหวานนะคะ เอฟ ซี นะคะ มีหมูหวาน นี่ตู้เราก็มีนะคะ เพราะว่าหมูหวานเราก็มีเพิ่มขึ้นนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ใครมาแล้วนู่นผู้จัดการมาแล้วว้าวผู้จัดการมาแล้วนะคะเรารีบทำงานอุ้ยอุ้ย ผู้จัดการร้านมาแล้ว วันนี้ต้องเช็คสต็อก จะเริ่มสต็อกใหม่นะคะวันนี้ หอมปลามากเลยนะคะตอนนี้ มีให้ลูกค้าชิมด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ ตัวใหญ่ก็มีนะคะนี่ถุงละหนึ่งร้อยบาททุกถุงนะคะอันนี้ตัวใหญ่นะคะนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เอาไว้ให้ชิมนะคะนี่ มองเห็นไหมคะ ถ้าวางอย่างนี้จะเห็นนะคะ อือหือ ยังกรอบดังทางแป๊บ อือหือ ได้สำหรับกินกับข้าวต้มร้อนๆแล้วก็อันนี้ยำอร่อยถ้าใครชอบเผ็ดก็มีพริกนะให้นะคะนี่มีพริกให้ในถุง มีพริกอยู่ในถุงนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ อันนี้ก็ ตัวเล็กนะคะแบบตัวเล็กนะคะ ปลาทะเลเกล็ดขาวนะคะปลาขาว อันนี้คือปลาเกล็ดขาวนะคะ กรอบมากอร่อยหอม หอมอะไรรู้ไหมหอมใบมะกรูด อืม มีข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ หอมอร่อยชื่นใจ ของแม่นกจัดให้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ